สวัสดีครับท่าน เอฟ ซี ที่ติดตามเพจวิถีคนดอยนะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูบ่อกบนะครับบ่อเลี้ยงกบนะครับ ที่เราเพาะเราอนุบาลไว้นะครับ ก็จะมาดู วิธีการคัดแยกนะครับ แยกออกมานะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ บ่อนี้ก็ประมาณนักหมื่นกว่าตัวได้นะครับ บ่อนี้ประมาณสัก เหลือประมาณสักพันกว่าตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีคัดแยกนะครับ ก็นี่นะครับ ก็แยกไซส์นะครับ แยกไซส์ออกมานะครับ เพื่อที่จะจำหน่ายนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้ห้าร้อยตัวนะครับ ก็คัดแยกนะครับ ตัวละสองบาทนะครับ ท่านไหนที่จะสั่งจองนะครับ ก็ทักแชทมาได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็เรามี ส่งนะครับในพื้นที่นะครับ ใกล้เคียงนะครับ ตัวกำลังสวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สองบาทนะครับ ก็ไม่แพงนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวนี่ลูกค้านะครับ มาส่งให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่จะมารับนะครับ นี่ข้างบ้านนะครับ มารับเอานะครับ มารอรับลูกกบนะครับ เพื่อที่จะเอาไปปล่อยนะครับ ปล่อยในพื้นที่ บ่อใกล้เคียงกันนะครับ ก็ อัตรารอดนะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเลยนะครับ ดูบ่อแกทำไว้นะครับเพื่อนๆ ก็คุณลุงอยู่ข้างบ้านนะครับ ก็มาซื้อกบไปห้าร้อยตัวนะครับ ก็แถมมีแถมทุกๆ ทุกออเดอร์นะครับ ดูแก ปีนเลยนะครับ ปีนแล้วก็เอาไปเทลงบ่อนะครับ กำลังสวยนะครับ ไซส์สวยเลยนะครับ เทแล้วครับ เทแล้วสวยงามมากเลยนะครับเพื่อนๆ สุดยอด โอเคครับ ขอให้โตไวๆนะ คุณลุง ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ